เรา ถูกถูกฟ้าผ่าใช่ไหม กี่คนอ่ะ
สี่คน
สี่คน เราเป็นอะไรบ้างไหม
ปวด
ปวดคอเหรอ อืมตอนนั้นฝนมันตกใช่ไหม ฝนตกแล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่อะ
นั่งเป็นหลบฝน
นั่งหลบฝน
ไปนั่งอยู่อยู่แตง
อืม บาดเจ็บที่ต้นคอนะได้รับบาดเจ็บ แล้วแล้วพวกที่ที่ที่โดน ฟ้าผ่านี้ทั้งหมดมีกี่คนอ่ะ สี่คน สามคนนั้นมีอาการเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
เจ็บตรงไหนอ่ะสามคนน่ะ
มัน
อ๋อ อืม ครับ พี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังตอนมันเกิดขึ้นพี่ไปช่วยเขายังไง
ก็คือตอนแรก
อืม
น้องเขานั่งรถไปตามอะค่ะ
อืม
เราก็นั่งคุยกันอยู่บ้านกับแม่เสร็จ
อืม
ก็เพื่อนสาวก็ขับรถกระบะออกมาก็พากันกระโดดขึ้นรถออกมาเลย
อืม
เสร็จก็หาทางเข้าไม่เจอ หาทางเข้าไม่เจอแล้วฝนมันก็ตกถนนมันแฉะก็ลื่นไปลื่นมาเสร็จรถมันก็เลยตกลงเสร็จก็พากันลงแล้วก็วิ่งวิ่งไปหาคนเจ็บอะ
อืม อืม
ไปถึงก็เจอ คนเจ็บอยู่ในสภาพที่แบบตัวเย็นมือเย็นขาชาไปหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เรียกประสาท เรียกประสาทก็ไม่รู้จุดนะคะแล้วบวกกับฝนตกฟ้าแรงก็ไม่กล้าใช้โทรศัพท์เท่าไหร่
อืม ตอนนั้นเราเราเราคิดยังไงถึงถึงไปช่วยเขา
ก็เป็นพี่สาวของเพื่อนค่ะ
อ๋อพี่สาวของเพื่อน ไกลไหมจากระยะที่ที่ที่เดินเข้าไป
ไกลมาก
ไกลนะประมาณกี่กิโลอะ
ประมาณกิโลกว่า
กิโลกว่าๆ
แล้วทางแบบเละต้องถอดรองเท้าเดินแบบ
อืม
<laughs> ชุดไปวัดแบบไม่ห่วงเลยอะค่ะ
อืม อืมอืมครับ
และคุณสมหวัง บุตรขัน ติดต่อได้
ให้ฟัง เรื่องราวมันเกิดขึ้น
ว่า คือก็มีคนมาตาม
อืม
เออมีคนมาตามคนนี้แหละ คนที่ไม่โดนไม่โดนหนัก
ครับ
มาตามบอกว่า ไปช่วยคนเป็นลมหน่อย
อืม
ทีนี้เราก็ใจเย็นว่าเป็นลมเป็นลมเป็นลมอยู่ไหน บอกอยู่ที่สวนไม่มีคนช่วยเลย
อืม อืม
ก็เลย ว่าโทรไปดูก่อนนะใครเป็นลมจริงไหมเพราะว่าคนนี้เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม ครับ
ก็เลยโทรไป
อืม
โทรไปอ่ะหลานชายเป็นคนรับ
อืม
พอรับโทรศัพท์เขาก็ร้องไห้ยายช่วยอมด้วย ช่วยอะไรโอมเขาก็ร้องไห้อย่างเดียว
อืม
ร้องไห้อย่างเดียวเลยไม่ตอบอะไร
อืม
โอมเป็นไรถึงร้อง เป็นไรเดี๋ยวนะยายเขาบอกแล้วเขาก็เอาโทรศัพท์อะสงสัยจะขยับขยับตัว
อืม อืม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 
แล้วก็เอาไปให้แม่
อืม
มันก็ร้องอย่างเดียวเลยหลานชายทีนี้พอแม่รับแล้ว ก็บอกว่าแม่หาคนมาช่วยหน่อยหนูโดนฟ้าผ่า
อืม อืมแล้วหลังจากนั้นเราทำไงต่อ
ก็เรียกเรียกให้คนช่วยข้างบ้านน่ะบอกว่าไปส่งหน่อยจะไปช่วยหลาน
อืม อืม
ไปช่วยลูก
อืม
ทีนี้ลูกเขยข้างบ้านน่ะเขาก็เลยรับอาสามาส่ง
อืม
พอพอมามาส่งแล้วทีนี้เขาเข้าไปแล้วเขาบอกว่าน่าจะออกไปแล้วแต่หนูไม่มั่นใจหนูก็โทรกลับไปอีก
อืม
แต่ลูกบอกว่าตอนนี้หนูชาไปหมดทั้งตัวแล้วแม่อยู่ไหน
อืม
หนูบอกว่าเอ้ากลับรถว่าอย่างนี้
อืม
พอดีพอกลับรถมาตรงฟ้ามันแรงฝนมันยังตกอยู่ใช่ไหม หนูก็โทรอีกเขาบอกว่าอย่าโทรอย่าโทรคนที่พาไปอ่ะ
อืม
เขากลัวฟ้าเขาก็บอกว่าอย่างนั้นปล่อยหนูลงตรงนี้เลยเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวไปบอกสัจจะให้หนูก็ลงเลยลงแล้วก็โทรหาลูกที่ไหนได้ลูกยังอยู่ในสวนอยู่เลย
อืม อืม
วิ่งลัดไปเลยทีนี้ ก็โทรหาสัจจะแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
จ้ะ
บาดเจ็บกี่คน
มันเจ็บสามน่ะแต่คนนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรเท่าไหร่
อืม
สามคนทั้งหมดสามคน
ครับเป็นลูกเรากี่คน
จ้ะ ลูกคนหนึ่งหลานคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนร่วมงานคน
อืม อ๋อ อ๋อครับครับ
จ้ะ
ตุ้มหูตุ้มเหอก็ใส่บ่ได้เดะ